Action.
สวัสดีครับผมนายศิริโรจน์ พรหมสาลีจากโรงเรียนปากพนังครับ เฮ้ยเพื่อนกูซื้อน้ำมาฝากว่ะกูซื้อมาจากด้านล่างเห็นว่าเป็นน้ำยี่ห้อใหม่ด้วยลองกินดูไหมวะเมื่อกี้กูกินดูแล้วแม่งโคตรสดชื่นเลยว่ะเว้ยเป็นยี่ห้ออะไรวะเป็นยี่ห้อเป็นของน้ำยี่ห้อลาบูบูเว้ยเฮ้ยลาบีบี้เฮ้ยลาแบแบ้เอ้ยไม่ใช่ลาบูบี้เอ้ยถูกแล้วเออยี่ห้อนี้แหละออกมาใหม่เว้ยเห็นว่ากันว่ากินแล้วแม่งสดชื่นอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยว่ะลองกินดูเปล่าเดี๋ยวกูกินโชว์เลยแม่งอืมสดชื่นจริงว่ะแม่งต้องทำออกมาหลายรสแล้วปะโอ้โหอย่างนี้ต้องกินอีกอืมโคตรสุดเลยว่ะแม่งโคตรดีมึงลองปะโอ้ไม่ลองก็เสียใจนะมึงอ่ะโอ้โหกูกินหมดอยู่แล้วมึงอ่ะพลาดแล้วไม่ลองกินน้ำยี่ห้อนี้แม่งโคตรดีโอ้โหกูบอกเลยโคตรพลาดแค่นั้นแหละโคตรพลาดกูบอกเลยเหี้ยน้ำอย่างเท่อย่างดี smooth จัดกินแล้วโหดีกูกินอีกเป็นไงอือหวานชื่นใจโคตรซ่าด้วยเป็นไงล่ะของดีต้องน้ำลาบีบูเฮ้ยลาบูบี้